เซลล์มือใหม่ควรรู้ สี่ เทคนิคนี้ก่อนที่จะปิดดีล เพราะเซลล์ที่ดีไม่ใช่แค่รู้ว่าสินค้าของเราคืออะไรและต้องพูดอะไรบ้าง แต่เราต้องรู้จังหวะว่าช่วงไหนควรทำอะไรบ้าง เราก็เลยมี สี่ เทคนิคนี้มาฝาก เทคนิคที่ หนึ่ง ก็คือต้องตั้งคำถามให้ตรงจุด อย่างที่เขาบอกเลยว่าถ้าเราเอาแต่พูดอย่างเดียวอะอันนั้นเขาเรียกว่าเราเป็นพิธีกร แต่ถ้าเราอยากเป็นเซลล์ที่ดีเนี่ย เราต้องตั้งคำถามที่ดีเพื่อเพิ่มโอกาสในการปิดดีลด้วยเช่นกัน เช่น เราอาจจะถามลูกค้าได้ว่าสินค้าหรือบริการที่เขากำลังใช้อยู่อะกำลังเจอกับปัญหาอะไรหรือเปล่า คำถามนี้เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจลูกค้ามากยิ่งขึ้น แล้วถ้าสินค้าหรือบริการของคุณมีจุดเด่นนะเราก็เสนอจุดเด่นนี้ไปเลยว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้าง หรืออาจจะลองถามลูกค้าได้เลยว่าเขาพร้อมที่จะใช้สินค้าหรือบริการของเราวันไหน เทคนิคที่สอง ฝึกใช้หลากหลายเทคนิคมากยิ่งขึ้น เพราะลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ยมีความต้องการหรือมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน อย่าไปยึดติดกับเทคนิคเทคนิคเดียว เราอาจจะลองเปลี่ยนเทคนิคการพูด วิธีการนำเสนอ หรือลองปรับสไลด์ให้แตกต่างกันกับลูกค้าแต่ละเจ้า หรืออาจจะลองขอ feedback จากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งฝึกเยอะมากขึ้นน่ะ เราก็จะมีตัวเลือกเทคนิคให้เรานำไปปรับใช้กับลูกค้าแต่ละเจ้าให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม เทคนิคที่สามปรับกลยุทธ์ให้ตรงกับลูกค้า เมื่อเราทำความรู้จักลูกค้าหรือลองพูดคุยกับเขาแล้วอะเราก็อาจจะเจอความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกัน เช่น บางเจ้าอาจจะเปรียบเทียบเรื่องราคา บางเจ้ากำลังมองหาความคุ้มค่าในการใช้งานหรือ อาร์ โอ ไอ บางเจ้ากำลังต้องการบริการหลังการขายที่ดี ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจลูกค้าแล้วอะก็ลองปรับกลยุทธ์ลองหาจุดเด่นหรือเสนอข้อดีของเราที่เหมาะและตอบโจทย์กับลูกค้าแต่ละรายได้เลยครับเทคนิคที่สี่ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะพอ เพราะคนที่ไม่ใช่ยังไงมันก็ไม่ใช่ อันนี้กำลังพูดถึงการขายอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฝืนที่จะขายสินค้านี้ให้ได้อะมันก็อาจจะเหนื่อยทั้งตัวของเราและก็ตัวของลูกค้าด้วย หรือบางครั้งตัวลูกค้าอาจจะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง หรือคนที่มาพูดคุยกับเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจซื้อ เราสามารถเลือกที่จะเดินออกมาจากดีลนั้นๆได้ เพื่อมองหาโอกาสจากดีลใหม่ๆที่จะปิดการขาย แล้วลองเลือกมองหาโอกาสใหม่ๆ มองหาดีลใหม่ๆที่น่าจะมีโอกาสปิดการขายได้มากกว่าดีลนี้ อาจจะเป็นโอกาสครั้งใหม่ที่ดีก็ได้นะครับผม ลองเอาสี่ข้อนี้ไปปรับใช้แล้วลองดูว่าสามารถปิดดีลได้มากขึ้นไหม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถกด save เก็บไว้หรือกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะฮะ